แม้สถานการณ์ COVID-19 ยังเป็นปัจจัยหลักกดดันบรรยากาศการลงทุน แต่นักวิเคราะห์ยังมีมุมมองที่ดีต่อตลาดหุ้นไทย มองว่าไตรมาสแรกปีนี้ตลาดหุ้นยังเป็นขาขึ้น และสิ้นปีมีโอกาสแตะระดับ 1,800 จุด เราจึงจะไปสืบพร้อมกันถึง 3 หุ้นพื้นฐานดี กำไรมีแนวโน้มเติบโตโดดเด่น ว่าจะน่าเข้าไปลงทุนจริงหรือไม่ พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon นักวิเคราะห์จากบล.เอเชียพลัสประเมินภาพรวมการลงทุนในช่วงไตรมาสแรกปีนี้ ตลาดหุ้นไทยยังมีโอกาสปรับขึ้นต่อด้วย 4 ปัจจัยหนุนหลัก คือมี valuation ในเชิงเปรียบเทียบที่น่าสนใจ กล่าวคือตลาดหุ้นไทยมี forward market earning yield gap ปี 65 อยู่ที่ 4.4% สูงกว่าค่าเฉลี่ยย้อนหลัง 10 ปีที่ 3.9% และสูงกว่าตลาดหุ้นสหรัฐที่จะลดลงเหลือ 3.7% ภายใต้คาดการณ์ปรับดอกเบี้ยขึ้น 3 ครั้ง สภาพคล่องในประเทศยังเป็นปัจจัยหนุน คาดกนง.จะคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายระดับต่ำที่ 0.5% ไปตลอดทั้งปี และคาดว่ากำไรบริษัทจดทะเบียนไทยในปี 65 จะโต 11.2% ซึ่งเป็นระดับที่สูงกว่าประเทศพัฒนาแล้ว อย่างเช่นสหรัฐที่คาดว่าจะโต 6% จึงเป็นปัจจัยดึงดูดฟันฟลอว์ตลอดจนคาดว่าเศรษฐกิจไทยในปี 65 จะขยายตัว 3.5% เพิ่มขึ้นจาก 1% ในปี 64 พร้อมกับแนะนำ 3 หุ้นพื้นฐานดีกำไรมีแนวโน้มเติบโตโดดเด่น ได้แก่ STEC IVL และ SMT อย่างไรก็ตามนอกจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส COVID-19 สายพันธุ์โอมิครอนที่เป็นปัจจัยกดดันหลักแล้ว อาจมีแรงขายกองทุน LTF ของปี 59 ที่ครบกำหนดไถ่ถอนราว 16,000 ถึง 17,000 ล้านบาทในเดือนแรกของปี 65 เป็นปัจจัยกดดันระยะสั้นรวมถึงกระแสการปรับลดวงเงิน QE และการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐที่จะส่งผลให้สภาพคล่องในระบบการเงินหดหายไปได้ แกะรอยราคาหุ้นพบว่าราคาหุ้นสเต็กแกว่งตัว sideway up กำลังทดสอบแนวต้านสำคัญ 16-17 บาท IVL แกว่งตัว sideway up เช่นกัน โดยกำลังทดสอบแนวต้านสำคัญ 50 บาท ส่วน SMT แม้จะเป็นภาพขาขึ้น แต่ล่าสุดราคาลงมาทดสอบกรอบล่างที่แนวรับสำคัญ 5 บาท 50 สตางค์ ด้านผลการดำเนินงานเริ่มที่สเต็กในช่วงปี 61 ถึงปี 63 แม้รายได้จะเพิ่มขึ้น แต่กำไรกลับลดลง สะท้อนภาพต้นทุนและค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น ส่วนงวด 9 เดือนแรกปี 64 ผลประกอบการยังอ่อนแอจากผลกระทบ COVID-19 IVL ในปี 63 โดนผลกระทบจาก COVID-19 อย่างหนัก แม้รายได้จะลดลงเล็กน้อย แต่กำไรกลับหดตัวแรง แต่งวด 9 เดือนแรกปี 64 กลับมาฟื้นตัวโดดเด่น โดยทำรายได้เทียบเท่าปี 63 ทั้งปี และกำไรแตะ 20,000 ล้านบาทไปแล้ว ส่วน SMT ในปี 63 รายได้และกำไรกลับโตสวน COVID-19 และโตต่อเนื่องในงวด 9 เดือนปี 64 โดยเฉพาะกำไรที่ทำได้ถึง 164 ล้านบาท มากกว่าปี 63 ทั้งปีถึงเท่าตัว ปัจจัยพื้นฐานคือเงื่อนไขสำคัญที่จะส่งผลมายังบรรทัดสุดท้ายหรือกำไรสุทธิ ซึ่งน่าติดตามว่าหลังจากนี้จะมีแนวโน้มที่ดีจนเป็นโอกาสเข้าเก็งกำไรหรือเข้าลงทุนหรือไม่ เริ่มต้นที่ STEC แนวโน้มปี 65 เติบโตแข็งแกร่ง เนื่องจากมี backlog สูง หลังได้งานใหม่เข้ามาช่วยหนุน อีกทั้งปีนี้มีงานประมูลขนาดใหญ่จากภาครัฐอีกเพียบ IVL แนวโน้มปี 65 แข็งแกร่ง จากการฟื้นตัวตามวัฏจักรของอุปสงค์ผลิตภัณฑ์ปลายน้ำที่แข็งแกร่งในทุกกลุ่มสินค้า ส่วน SMT แนวโน้มปี 65 เติบโตแข็งแกร่งเช่นกัน โดยตั้งเป้ารายได้ปี 65 แบบ Aggressive ระดับ 3,300 ล้านบาท ซึ่งมีคำสั่งซื้อล่วงหน้า 80% ของเป้าหมายแล้ว โดยภาพรวมตลาดเซมิคอนดักเตอร์ยังมีอุปสงค์เติบโตต่อเนื่องทั่วโลก ด้านความเห็นนักวิเคราะห์ใน IAA Consensus ส่วนใหญ่แนะนำซื้อหุ้นทั้ง 3 บริษัทที่พื้นฐานดีกำไรมีแนวโน้มเติบโตโดดเด่น โดย SMT มี upside มากสุดกว่า 30% ท่ามกลางโอกาสและความเสี่ยงของการลงทุนในช่วงต้นปี STEC IVL และ SMT นับเป็น 3 หุ้นพื้นฐานดีกำไรมีแนวโน้มเติบโตโดดเด่นจนน่าสนใจเข้าลงทุน แต่ก็อย่าเพิ่งรีบเคาะขวา ต้องไปทำการบ้านต่อทั้งรายละเอียดเชิงลึกในปัจจัยพื้นฐาน หรือจุดซื้อขายจากสัญญาณทางเทคนิค